ไปเลยปอน
อะไรน่ะ
ไปนะปอนไปนะปอน
ไปเลย
ไปนะปอน
ไปคนแรกเลย
ไปนะปอน
ไปเลยปอนไปคนแรกเลย
กูกำลังจะโยนโดนเลยกูเลิกโยนเลย
ความจริงไปแผนหน่อยเปย์เอาจริงๆแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เอาพวกมึงไปไหนกันนะเอา เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วไม่เป็นไรหรอก
มันเหี้ยไอ้เหี้ยมึงหัวแตกนะ เฮ้ยเกือบยิงโดนบิ๊กแล้ว
ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้มาห้องนี้มาห้องนี้
ไอ้บิ๊ก
อะไรวะเพื่อน
เพื่อนมึงตายไปแล้ว
เอาเหรอ เฮ้ยมันทำไม เฮ้ยมันโล่งอย่างวะปอน
แตกเข้าแบบแตก
ไอ้เบ้
ดักดักมันดักนี่มันดักมันดัก
ลงไปเลย
เอาเปรมมาข้างนะ
มีอะไรมีข้างบนมี
บิ๊กกูหย่อนไปก่อนลูกนึงสบายสบายแฮ
มี
โอ้
เฮ้ย
ตัวนึง
โห
หา cover หา cover หา cover cover
อะไรอ่ะ
โดนช็อตโดนช็อตมันจอดำอ่ะเพื่อน
เปรม
กูหลอนมิกเรื่องตอนที่เธอไอ้บิ๊ก
The defuser is no longer in your possession.
เออ
Operator standing.
ศูนย์
เฮ้ย
มิกมาแล้วหลังดันมา
ล้อมล้อม
มาเฮ้ยเอากลัวขัดได้กลัวขัดได้
ล้อมหนึ่งล้อมหนึ่ง
มิกไอชิด
Op 4 last operator standing.
สวย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาดิ
เฮ้ย เฮ้ยแม่งบอกให้กูไปเลยไปเลยโอ้ไปคนแรกเลยอ่ะไปแล้วอ่ะ
มาดิ ไอ้ทีที
เออ